Garmin Epix สอง นะคะ ตัวนี้ก็คือมีอาการปุ่มกดไม่ได้ กดไม่ได้แบบไหนยังไงไปดูกันค่ะ สำหรับ Garmin Epix สอง ตัวนี้นะคะ ก็คือลูกค้าแจ้งว่าปุ่ม Start Stop เนี่ยมันกดไม่ได้นะ ไม่ทำงาน ส่วนปุ่ม down นะคะ ก็ต้องกดแรงนะคะ แรงๆเลยนะถึงจะทำงานอ่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ตามที่แจ้งเลย Fenix เจ็ด และ Epix นะคะ ปุ่มจะเป็นสวิตช์micro switch เล็กๆอะค่ะ ติดอยู่ตรงแกนกลาง เปลี่ยนยากและก็ต้องใช้ความชำนาญอย่างสูงเลยนะคะ ในการเปลี่ยนมีขนาดเล็กนิดเดียวเองค่ะ ตัวปุ่มสวิตช์นะ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เฉพาะปุ่มไม่ต้องยกทั้ง middle case นะคะ อ่ะ และนี่ก็เป็น Final Result นะคะสำหรับอาการนี้นะ Epix หรือว่าจะเป็นพวก Fenix เจ็ด เจ็ด เอส เจ็ด เอ็กซ์ Solar Pro ถ้าปุ่มกดไม่ได้นะคะ Garmin อาการเหล่านี้เราจะใช้เวลาในการซ่อมประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะ ทาง iDevice Repair BKK มีอะไหล่พร้อมเปลี่ยนค่ะ ไม่ต้องรอนานและมีอะไหล่รองรับครบทุกรุ่นครบทุกอาการเสีย หาก Garmin พังก็อย่าลืมนึกถึง iDevice Repair BKK นะคะ